สวัสดีครับผม สวัสดียามแลงครับผม มหาแหม่งครับผมหลังจากที่ วันนี้มาออกกำลังกายครับ พามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผมมาเรียนออกกำลังกายครับ เสียงแก๊กๆนี่พอดีถ่ายรูปไปนำนะครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับผมโอ้ยเป็นงามหลายครับไปเลยครับ เป็นไงครับ สุดยอดเลยครับผมบรรยากาศ โอ้ยยามแลงครับผมพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับผมฟ้างามยาม เป็นยามแลงๆสิเลยครับเด้อนะครับผม ฟืนไฟกำลังจะเปิดกันนะครับผมโอ้ยนะครับผมบรรยากาศบ้างนะฮะ มาเรียนออกกำลังกายครับก็เลยเห็นบรรยากาศดีๆก็เลย ถ่ายรูปไว้นะครับผม ถ่ายรูปไว้เล็กน้อยนะครับ โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยครับ ผมยังไรครับวันนี้นะครับผม พามาชมบรรยากาศนะครับผมนะ พอดี มาออกกำลังกายนะครับผมบรรยากาศดีๆครับ กำลังแล่นมาใหม่ๆเห็นบรรยากาศแล้วก็เสียนก ต้องมานะครับ สุดยอดเลยครับผมเอานำภาพมาฝากมาตอนพี่น้องเฮานะครับผมเนาะ เพื่อผู้ใดอยู่ในเมืองกรุงนะครับผมมาท่านได้พอเนาะนะครับ ฝากเป็นกำลังใจสุขสุขคนกันแล้วกันนะครับผม ให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤต โรคร้ายทุกอย่างนะครับผมไปได้ด้วยดีครับผม เอาละครับผมแค่นี้นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ